พูดสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ให้ความมั่นใจให้ความมั่นใจจารุวรรณ
คือ จริงๆแล้วตั้งใจจะบอกคือน้องเป็นเด็กน่ารักนะคะ ไม่เคยมีประวัติพฤติกรรมมาก่อนเลยน้องเป็นเก้าวันที่น้องพักการเรียนอยู่เรียนที่บ้านอยู่เนี่ยค่ะคือห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่บ้าน
อ่า อ่า
น้องยังสภาพจิตใจไม่ดีขึ้นเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
เราถึงจะเอาเอาน้องเข้าไป
โอเค เดี๋ยวนี้เราเราเรียนห้าวันออนไลน์
ค่ะ
นะครับเก้าวัน
ค่ะ
แล้วก็ไปเรียนที่โรงเรียนห้าวัน ถ้าสมมติว่าบทเรียนใดมันยาก
พอดีรอบนี้เป็นรอบที่จารุวรรณเขาพัก
อ๋อต้องพักครับครับ
ค่ะ
พักเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มเลขเลขคี่
เล็กที่
กลุ่มที่ครับ
สัปดาห์นี้เป็นเลขเลขคู่มา
ครับ เดี๋ยวนี้เราเรียนคือเรียนใช้ระบบว่า ออนไลน์วันพักเก้าวันครับ อ๋อเป็นกลุ่มที่พักก็เรียนออนไลน์ผู้ปกครองก็อาจารย์วันก็เรียนออนไลน์ครูประจำวิชาก็จะ เอาเข้าเอาแบบฝึกอะไรต่างมาให้เรียนมาให้เรียนที่ที่บ้านโอเคงั้นก็จบลงด้วยดีเอาตบมือเอาประธานกรรมการพูดหน่อย
อันนี้อยู่ผมก็เขียนมาสิบหกปีนี่
อืมครับครับ
ครับ ก็เลยได้รับเชิญจากทางโรงเรียนเพิ่นไปเป็นประธานครับ ก็เลยได้ยินข่าวอยู่หรอกแต่ว่าเข้า ผมก็คิดว่าเป็นคนบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันคู่เฮา ที่ไปนี่จะเป็นที่ค่อนข้างที่ ไปทั้งรุนแรงพุ่นน่ะว่าว่าไงอย่างนี้สิล่ะเฮาก็คำนึงถึงส่วนนี้นำ เพราะว่าผมไปอยู่ส่วนเกี่ยวข้องในโรง
ในวันนี้เรา ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบแปด ศรีสะเกษยโสธรนะครับก็ได้มา พูดคุยกับผู้ปกครองนะครับก็ กรณีที่เกิดขึ้นนะครับเราเราได้ข้อสรุปตรงกันนะครับว่า โดยโดยพื้นฐานเราแล้วว่าครูและผู้ปกครองนั้นโดยพื้นฐานแล้วเรามีเจตนาดีต่อนักเรียนของเราอยู่แล้วนะครับต้องการที่จะ ดูแลลูกๆนักเรียนของเรานะครับในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านความเป็นอยู่ด้านบุคลิกภาพและด้านการเรียนการสอน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณครูปกครองฝ่ายปกครองวันนี้ก็มาด้วยแล้วก็ ก็ยอมรับนะครับผมก็กำชับไว้ว่าการจะทำอะไรกับนักเรียนของเรานั้นต้องทำด้วยความรักและความหวังดีนะครับครูก็ยอมรับว่าการทำ ครั้งนี้ก็เกินความพองามไปนิดหนึ่งนะครับก็ขอโทษผู้ปกครองนะครับ แล้วเราก็มีข้อ ตกลงร่วมกันนะครับที่จะดูแล ลูกๆนักเรียนของเรากรณีของจารุวรรณนะครับจารุวรรณนี้เป็นเป็นนักเรียนม สาม แล้วก็มีเลขที่เลขที่ขี้นะครับโรงเรียนจัดการเรียนการสอนในช่วงนี้เป็นการเรียนแบบ ออนไลน์นะครับสลับกันเรียนแบบในห้องเรียนก็คือออนไซต์นะครับเป็นเรียนห้าวันพักเก้าวันนะครับช่วงนี้จารุวรรณก็อยู่ในช่วงพัก นะครับช่วง ช่วงพักแล้วเปิดเรียนก็จะไปเรียนตามปกตินะครับยังไงก็ตามนะครับครูประจำวิชาครูฝ่ายปกครองก็ ก็ก็ก็รับปากว่าถ้าช่วงช่วงเขาพักเนี่ยถ้าจารุวรรณไม่เข้าใจบทเรียนก็จะเอาแบบฝึกมาให้เรียนที่บ้านครับแน่นอนครับต้องต้องปฏิบัติตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าด้วยการไว้ทรงผมนักเรียนพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งซึ่งก็กำหนดให้นักเรียนชายและนักเรียนหญิงสามารถไว้ผมสั้นหรือผมยาวก็ได้นะครับกรณีนักเรียนชายที่ไว้ผมยาวนะครับด้านข้างและด้านหลังจะต้องยาวไม่เลยตีนผมนะครับอันนี้อันนี้คือกรณีนักเรียนชายนะครับนักเรียนหญิงถ้ากรณีไว้ผมยาวนะครับก็ไว้ได้นะครับแต่ต้องรวบให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเอ่อเป็นแนวเป็นเป็นระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการที่เราต้องปฏิบัติโดย เคร่งครัดอยู่แล้วนะครับส่วนรายละเอียดปลีกย่อย กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็มีส่วนที่จะเข้ามาดูแลให้ความเป็นชอบตรงนี้ด้วย
ก็สุดท้ายเราก็ก็ผมก็ได้พูดไปชัดนะฮะว่า เรื่องนี้น้องไม่ได้ทำผิดกฎระเบียบอะไรของโรงเรียนซึ่งเป็นกฎของ โรงเรียนก็ต้องมาออกมาให้ไม่ขัดกับกฎของกระทรวงในเรื่องของทรงผมนะครับที่ว่านักเรียนหญิงสามารถที่จะไว้ยาวหรือสั้นได้ซึ่งเรื่องนี้น้องก็ไม่ได้ทำผิดอะไรและทางโรงเรียนก็รับปากว่าจะไปชี้แจงให้กับ เพื่อนๆคุณครูรวมทั้งศิษย์เก่าต่างๆฟังว่าเรื่องนี้น้องไม่ได้ทำผิดอะไรจริงๆแล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยก็อยากขอผมก็ขอให้น้องว่าเพื่อที่จะให้ให้ ไม่ไม่เสียกับการศึกษาของน้องน้องเราคุณครูพรุ่งนี้คุณครูรับปากไปทำอย่างนั้นแล้วก็เราก็ไปไป ลองเรียนดูก่อนแล้วถ้าเกิดเรียนดูแล้วมันไปไม่ได้จริงๆยังไงเมื่อกี้นี้ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาก็รับปากแล้วว่าถ้าจำเป็นที่จะต้องไปถึงขั้นย้ายโรงเรียนหรือยังไงก็จะจะดูแลให้ครับ
ครับ
ปัจจุบันแรงกดดันเยอะมากค่ะ หนูคิดว่าน้องอะไรจะรับไม่ไหว
อืม
กำลังใจดีค่ะเยอะมาก
อืม ครับอยากฝากอะไรถึงคนทั้งประเทศบ้างครับ
ก็ คืออยากรู้เหตุผลเลยค่ะหลักๆคุณแม่ไม่มีอะไรค่ะถ้าคุณแม่รู้เหตุผลวันนั้นอาจก็จะไม่ได้โพสต์อาจจะไม่มีเรื่องเหมือนวันนี้ด้วยค่ะ